สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้น้องแบมก็จะมาแชร์แบ่งปันในเรื่องของการทานโปรตีนโบต้าพีทานยังไงไม่ให้กลับไปอ้วนโยโย่เอฟเฟกโยโย่นั่นเองนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะคิดว่า ตัวโปรตีนของโบต้าพีไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะนอกเป็นโปรตีนที่สกัดมาจากถั่วก็จะมีถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาว ซึ่งรวมกรดอะมิโนได้ 18 ชนิด แต่ละชนิดจะช่วยในการสร้างเปลี่ยนระบบภายในร่างกายให้มีความแข็งแรงมากขึ้นก็คือ การที่เราเลือกทานโปรตีนของโบต้าพีเราจำเป็นมากๆในเรื่องของการที่เราจะออกกำลังกายร่วมด้วย เพราะตัวช่วยของเราไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก แล้วอีกอย่างถ้าเราทานแล้วเราไม่ออกกำลังกาย หุ่นของเราก็จะไม่มีความเฟิร์มกระชับนะคะ แต่ว่าถ้าเราทานโปรตีนของโบต้าพีแล้ว เราไม่มีเวลาออกกำลังกาย เราก็จะได้ในเรื่องของ สุขภาพนั่นเองนะคะ ตัวโปรตีนจำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะเข้าใจแล้วเนาะว่า โปรตีนมันจำเป็นต่อร่างกายแบบไหนยังไง แล้วเรามาดูกันว่า ตัวโปรตีนโบต้าพีมันสามารถลดน้ำหนักลดไขมันได้อย่างไร โปรตีนเมื่อเวลาที่เราเลือกกิน เราสามารถที่จะเลือกกินก่อนออกกำลังกาย หรือถ้าเราไม่ได้กินออกกำลังกาย เราสามารถเลือกเวลาแต่ละคนซึ่งแตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าเราทำงานกลางวัน เราตื่นเช้ามาเราก็เติมโปรตีน เนาะเติมโปรตีนกินโปรตีนก่อนไปทำงานนั่นเอง หรือว่าระหว่างวันเราทำงานรู้สึกไม่สดชื่น รู้สึกเหนื่อย ง่วงเหงาหาวนอนเพลียระหว่างวัน เราก็สามารถที่จะเติมโปรตีนของโบต้าพีได้ เพราะว่ามันเป็นเม็ดแคปซูลนะคะ ทุกคนเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องแบมจะเอาให้ทุกคนดูว่า การที่เราเลือกโปรตีนของโบต้าพีมาดูแลสุขภาพ หรือบำรุงร่างกายหรือทานเพื่อที่จะดูแลรูปร่างได้หมดเลยนะคะ นี่เลยเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะเนาะเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้ถ้าเกิดว่า อยากจะรู้ว่าการทานโปรตีนทานแบบไหนถึงจะเห็นผล โปรตีนโบต้าพีของเรา 1 แคปซูลนะคะ 1 แคปซูลต่อน้ำหนักตัว 10 กิโลนะคะเนาะสมมุติว่าหนัก 50 เราก็จะทาน วันหนึ่ง 5-6 แคปซูลไม่เกิน 6 แคปซูลนะคะถ้าเกิดว่า 6 แคปซูลมันเยอะเกินไปแบ่งทานได้ไหมได้ในช่วงเช้าเราออกกำลังกายแล้วก็ทานก่อนออกกำลังกาย3แคปซูลนะคะเนาะแล้วก็มาทานแบ่งทานระหว่างวันได้แล้วก็ทานในช่วงตอนเย็นก็ได้อีกนะคะเนาะโปรตีนจำเป็นต่อร่างกายในทุกช่วงทุกเวลาเมื่อร่างกายต้องการเราก็สามารถที่จะกินโปรตีนหรือเราสามารถเลือกโปรตีนลงในมื้ออาหารได้เนาะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากไข่ต้มอกไก่เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อสัตว์เราสามารถที่จะเลือกกินได้เลือกที่มันง่ายแล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดเราไม่มีเวลาทำกับข้าวเราสามารถเลือกโปรตีนเวย์โปรตีนหรือโปรตีนอาหารเสริมทานเข้าไปเสริมเพราะเราไม่มีเวลาทำกับข้าวถ้าเรามีเวลาเราก็จะได้จัดการในเรื่องของการทำอาหารควบคุมอาหารไปในตัวแต่ ในส่วนตัวของแต่ละคนมันก็ซึ่งไม่เหมือนกันเนาะน้องแบมก็อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนว่าการที่เราเลือกทานโปรตีนเพื่อที่จะลดน้ำหนักลดไขมัน ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย คือความชัดเจนมันจะช้าแต่ถ้าเกิดเราอยากได้หุ่นรูปร่างที่ในระยะเวลาที่มันสั้นหรืออยากใช้หุ่นเร็วๆเราก็ทานโปรตีนให้ถึงนะคะทุกคนทานโปรตีนให้ถึงแล้วก็ออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านหรือใครสะดวกที่จะเข้ายิม ก็เข้าได้นะคะเนาะออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเราก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายแต่ละท่าเราจะปั้นในส่วนไหนปั้นร่อง11เอ่ยปั้นสะโพกเอ่ยปั้นเอวเอสเอ่ยปั้นก้นเอ่ยเราสามารถที่จะเลือกท่าออกกำลังกายได้นะคะเนาะซึ่งมันง่ายมากกับการที่จะออกกำลังกายแต่มันต้องใช้ตัวช่วยเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายน้อยมากออกกำลังกายไม่หนักไม่หักโหมแต่เราต้องกินโปรตีนให้ถึงเมื่อเรากินโปรตีนให้ถึงตัวโปรตีนเขาจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะทุกคน โปรตีนเขาจะให้พลังงานแก่ร่างกายเมื่อร่างกายได้รับพลังงานดีๆร่างกายก็จะถูกใช้งานเมื่อเราไปทำงานหรือเราเดินเราวิ่งเราออกกำลังกายเราทำงานหนักระหว่างวันเรายืนทำงานทั้งวันเลยเดินทำงานทั้งวันเลยอันนั้นก็เป็นการใช้พลังงานแล้วเราจะทำยังไงให้การใช้พลังงานของเราไม่หมดไปเราก็เติมด้วยการเพิ่มโปรตีนในแต่ละมื้อเข้าไปนะคะเพิ่มโปรตีนในแต่ละมื้อเข้าไปแล้วการที่เรากินโปรตีน เซลล์ทุกเซลล์ เป็น องค์ประกอบของโปรตีน แล้วอายุของเราเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราทำงานหนักเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่อายุของเรามันเพิ่มขึ้นทุกวันเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมฉันเหนื่อย ไม่เหมือนเมื่อก่อนฉันทำงานตอนนี้มันเหนื่อยไวมากเหนื่อยเร็วมากมันเป็นเพราะฉันแก่ขึ้นหรืออายุฉันมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแต่นั่นแหละทุกคนเนาะทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วนะคะว่าน้องแบมจะมาสื่อถึงอะไรว่าโปรตีนมันจำเป็นต่อสุขภาพของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยชราผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยเลยโปรตีนจำเป็นมากๆแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็ทำให้สุขภาพของเราดีไม่เครียดเกินไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเนาะเทคนิคดีๆสำหรับการทานโปรตีนโบต้าพีเพื่อสุขภาพเพื่อรูปร่างที่ดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ